สำหรับการตกแต่งนี้ค่ะจะมีทั้งส่วนฐานรองพระบรมโกศให้เป็นฐานบัวและเป็นหัวนาคจำนวนหกเศียรอิงความเชื่อตามพระพุทธศาสนาและมีลายประดับตามล้อราชรถและตัวราชรถค่ะ
ครับสำหรับราชรถปืนใหญ่นะครับถือว่าเป็นหนึ่งเครื่องประกอบพระอิสริยยศสำคัญสำหรับพระมหากษัตริย์และก็เจ้านายชั้นสูงในพระราชพิธีพระบรมศพและพระศพราชรถองค์ดังกล่าวนะครับใช้ประดิษฐานพระบรมโกศทองใหญ่ที่อัญเชิญลงมาจากพระมหาพิชัยราชรถเพื่อเวียนพระเมรุมาตรโดยอุตราวัตรติดตามกับรายงานพิเศษครับ
ข้อมูลภาพพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล คือต้นแบบหลักที่ส่วนงานซ่อมสร้างระบบขับเคลื่อนและช่วงล่าง ราชรถปืนใหญ่ ยึดแบบอย่างในการสร้างราชรถปืนใหญ่ สำหรับพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทุกกระบวนการได้ผ่านการศึกษาอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้ตรงตามพระราชประเพณี
แต่ที่กรมสรรพาวุธทหารบกได้รับมอบภารกิจในการสร้างและบูรณะราชรถปืนใหญ่นะครับเริ่มถึงเมื่อ ให้ใช้แนวทาง สมัยรัชกาลที่แปด นะครับมาศึกษาแนวทางซึ่งเราก็ได้ภาพประวัติศาสตร์ต่างๆมาดูรูปแบบนะครับ เเริ่มใช้ครั้งแรกเนี่ยก็ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก นะฮะในประเทศไทยนะครับแล้วก็มาถึงรัชกาลที่แปดนะครับแต่ว่า ภาพหลักๆก็คือดูจาก ภาพในสมัยรัชกาลที่แปดนะเป็นแนวทางนะครับราชรถปืนใหญ่ที่ใช้ก็คือใช้ปืนใหญ่รุ่นนี้นะฮะแบบห้าสิบเอ็ด ใช้ โครงปืน นะฮะ
โครง เรียกว่าโครงนะครับ
ครับครับโครงปืนนะฮะหรือหรือแค่แค่แค่รถก็ได้นะฮะส่วนล้อเนี่ยมาดูแบบเฉยๆแล้วเราสร้างขึ้นใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับราชรถส่วนหน้านะฮะพอที่ศึกษาแบบได้ก็คือรถฉีดกระสุนที่พอจะมีอยู่แต่นี่เป็นไซส์เล็กขนาดเล็กนะครับ ก็ มาศึกษาดูโครงสร้างแล้วเราก็ออกแบบใหม่ทั้งหมดแล้วก็สร้างใหม่ทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์
ราชรถปืนใหญ่ประกอบด้วย ราชรถส่วนหน้าสำหรับหีบบรรจุกระสุน และราชรถส่วนหลังสำหรับประดิษฐานพระบรมโกศขณะเวียนพระเมรุมาตรโดยอุตราวัตรก่อนอัญเชิญไปประดิษฐานณพระเมรุมาตรเพื่อความสมบูรณ์ในพระราชพิธีจึงออกแบบส่วนประกอบเพิ่มเติมคือล้อที่สามและมือจับประคองราชรถปืนใหญ่ส่วนหลัง
ในส่วน ล้อที่สามนะครับก็คือ ข้างล่างนี้นะฮะซึ่งล้อนี้จะช่วยในการพยุงรักษาระดับตอนที่อัญเชิญพระบรมโกศมาประทับ ข้างบนราชรถปืนใหญ่นะครับรวมถึงเวียนรอบพระเมรุมาตรสามรอบแล้วเนี่ย ก็จะอัญเชิญพระบรมโกศ ขึ้นพระเมรุมาตรนะครับแต่ว่าในตอนที่พ่วงเนี่ยล้อที่สามเนี่ยจะถูกเก็บขึ้นโดยล็อก ข้างบนนี้ดึงขึ้นมาเก็บล็อกข้างบนนี้นะครับ นอกจากนั้นหูหิ้วนะฮะหูหิ้วเราก็ทำขึ้นมาใหม่ ทำเพิ่มเติมจากเดิมเดิมเนี่ยเดิมจะมีแค่หูหิ้วจุดเดียวจุดนี้ เราก็ทำเพิ่มจุดที่สองและจุดที่สามทั้งสองข้าง แล้วก็ทำไม้ ประกบ นะเพื่อให้สะดวกในการใช้งานนะครับแล้วก็มีความ คล่องตัวในขณะที่ฉุดชักนะถ้าถ้าไม่มีแล้วเนี่ย การฉุดชักราชปืนใหญ่เนี่ยจะกระทำได้ค่อนข้างจะลำบากนะฮะ แต่ว่าในส่วนที่เรียนสักครู่นะฮะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเราออกแบบร่วมกันแล้วก็ทำงานร่วมกันเนี่ยช่างสิบหมู่นะฮะ รวมถึงโครงสร้างต่างๆเนี่ยเราออกแบบและคำนวณใหม่สร้างใหม่หมด และได้ สร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็ได้ทดสอบการใช้งานทดลองการใช้งาน
ทั้งนี้ ราชรถปืนใหญ่ ส่วนงานซ่อมสร้างระบบขับเคลื่อนและช่วงล่างณกองโรงงานซ่อมสร้างยุทโธปกรณ์กรมสรรพาวุธทหารบกค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา ได้ส่งมอบต่อกรมศิลปากรแล้วเพื่อสู่กระบวนการงานศิลป์ต่อไป
เราเอ็กซเรย์ภายในแล้วก็ตรวจภายนอกด้วยนะฮะเพราะนั้นให้เกิดความมั่นใจว่าทุกชิ้นงาน ที่จะออกไปที่ประกอบเป็นราชรถปืนใหญ่เนี่ยจะต้องมีความแข็งแรงและพร้อมใช้งานจริงๆนะครับ
สำหรับการประดับตกแต่งราชรถปืนใหญ่ส่วนงานกรมศิลปากรจะรังสรรค์ตามรูปแบบที่เขียนโดยนายชนะโยธินอุปลักษณ์นายช่างศิลปกรรมสำนักช่างสิบหมู่ซึ่งได้ศึกษารูปแบบตามธรรมเนียมโบราณและปรับแบบฐานบัวใหม่เป็นขาสิงห์ โดยลวดลายนั้นสัมพันธ์ตามแบบพลเอกสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เพื่อแสดงถึงความงดงามและฐานานุศักดิ์อย่างสมพระเกียรติ ทีมข่าวศิลปวัฒนธรรม นาว26 รายงาน